จากสถานนำกองใหญ่มองเห็นน้ำพันแกงเลิงจากสถานนำกองใหญ่ของคนของกองคือน้ำแกงเลยของเขาเอ้ยตอนนี้มาคอยเหงาเสื่องลอยผู้เดียวคืออายเป็นคนผ่านเป็นชายพ่อหูอยู่บ่บอกกับบ่แม่นโหแก้วหักเขาอายกับเจ้าอยู่แกงเลิงจานเคยสาบานต่อกันนอนองคนใจหมองได้มาลอยหายเจ้าขีดใส่ใจของอายคักแน่ฮักหลายแท้ๆคนแพ้แฟนเฮา เขาควงกันดูตะวันตกไอ้น้ำตาลินลิมแก่งเห็นเขากอดกัน อยากมุนหาดทรายหลบที่ไอ้สายตาคู่นั้น เขาฟินดินเนอร์หวานมันส่วนเรานั่งกลั้นใจอยู่ แก่งเลิงจานเข้ามาเลิงใจ ควงสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดื่ม เห็นภาพบาดตาไม่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมผู้ชายไอ้มานั่งซึมหาดทรายเดินอายน้อยใจ ขอบคุณแม่ปูปานด้วยนะครับ ความเคยหักกันเคียง ความเคยหักกันเคียงไกลใครแน่น้อความเจ้าแทนที่แกงลังจานบ่เคยเห็นจำปีจำปีเอ้ยจำปีจำปีบ่เซลฟี่เซลฟี่นั่งคู่กันแขนขาสั่นใจไออ่อนแหงเหลือแห้งแทงสัญญาหักไว้แกงลังจานบอนเคยสาบานไว้ ควงเข้ามาสังหารใจ แท่น้อน้องเอ๋ย
ซัวๆเสียงปรบมือรอยยิ้มสดใสเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
ป้าดจงอ่าง
นะคะ ค่ะ
แต่สะอ่อนเชีย
สะอ่อนนี่ยังอีกคะนี่
สะอ่อนเนาะเป็นลาดฟาดรีบฟีดอยู่นั่น เออ
เออนี่แหละเนาะของแท้ของจริงเนาะ
เออ นั่นของเทพ
เอออันนี้โดยเฉพาะท่องนี่
เดี๋ยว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 
นั่น
เดี๋ยวยังค่ะบัดนี้
ยัง
อย่างบัน
เอาไม่ยัง
โอ้
อ้าว จะได้จะโผล่มาแต่งตัวกับว่าเรียบร้อยฮะนี่ค่ะ
พี่หลาสวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเนาะจะเป็นเขียมเนาะว่าแต่มากกับผู้สาวนี่
นะ ไม่เป็นยังคือบ่ออกดูแลหน่อยสิ
โลโล
คืนนี้อยู่ไหน
โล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 34โลโล
โอ้ย
เฮ้ยโล34พี่หลาทักทายพี่น้องสกอนครับ
อุดบอกเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องเนสพรอำนาจค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับน้องนกพงศกรครับ
โอ้ย
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุคนครับ
สวัสดีค่ะน้องกาเฟ่ค่ะ สวัสดี
น้องกาแฟทั้งไหนอีก
ไม่ยัง
มึงเห็นอย่างของมึงนี่
ไม่ยัง
มื่อนี้เพิ่นเป็นนักร้องหญิง
คือดับมันเยอะบ่
ตายว่าบันซุ่มนางเอกว่าพากันออกหลายมึงเจอ
ชายแท้
นะ
ว่าบัน
บ่มีไปคืนแล้วบ่
เอามันมา
ร้องเพลงอย่างแน่มั้งหัน
จดหมายสามซอง
เออ
เออ
พบรักงานแข่งเรือ
นี่ล่ะนี่ล่ะร้องดีก็บุญยิ่งหงเทีย
อิลิอิลิ อิลิติที่
อีหลี
โอ้ยกูว่าอยู่กูฟังอยู่ข้างๆว่าเสียงผู้ใดมาจางคักจางแน่คักแท้
บ่มีไผขืนเนาะเขาก็ขืนรถแล้ว
ใจแลบลิ้นมึงดู โอ้ยลิ้นสั่นเนาะบ่ได้แท้เนาะ ลองไม่ด้วยเหรอบ้างได้ก่อน
ฮะเอาท่อนไหน เอาท่อนไหน
เอาท่อนฮุก
ท่อนฮุกจังไหนวะ
ไอ้บ้านกัดแขวใช่ไหมถ้ามันกัดขั้นกัดแขวนะยังนะท่อนนี้ไหมกูมักท่อนนี้เออ
กัดใจกัดฟันกัดแขว กัดใจกัดฟันกัดแขวกัดใจกัดฟันกัดแขวอยากกัดเอาลิ้นละพี่
พอแล้วพอแล้ว
ไม่อย่างบ่มวนเลยบอก
บ่มวน
ยังมาอีกมาอีกสุดดำ
เอา สิว่ามันแตะว่าบ่มวนบ่มวนมันมีความรับผิดชอบแต่ดิ
แมนค่ะ
แลนขึ้นกุ้มเปิดได้นี่บ่ธรรมดา
แม่
เออ
มือนี้เฮาซ้อมครูนางอ้วนเดอะมิวสิคลมันฮอดดึกบัดนี้เขา
อันนี้กูบ่รู้นะว่าตู้สอบฮอดใสแต่
กับฟังกูก่อนเป็นหยัง
เฮ้ยบอกกับได้จับผม
บ่ฮู้เรื่องเราสิเว้าเฮ็ดหยังเขาซ้อมแล้วดึกมันก็เลยแต่งตัวบ่ทันคือจังไรก้อนๆน่ะนะ
เออ
เขาซ้อมแล้วบ่าย 3แม่นบ่
เออ
เออมันก็บ่ทัน
หมายก็วางได้วะ
หมายความว่า
มีแต่บ่ทันทุกอันเลยติ
บ่ทันทุกอัน
นั่นแหละนี่กูถึงพยายามบ่เข้าใจไงว่ามันเป็นคือบ่ทัน
อืม
สู่อีพี่ระดาบ่ได้เห็นบ่
แม่น
เออคักอยู่เด้
แม่
เออ
ให้
ขอคืนกันละกันแล้ววะ
อีหลาเว้าน้ำพี่น้องแน่ไลฟ์สดกลุ่มเปิดนั่น
ได้
ตื่นเต้นหลายค่ะมื้อนี้ครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกของน้องเนสพรอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นอีหยังจังสี่รู้สึกว่าเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ แล้วก็ ท้าทายมากๆ วันนี้ก็ อยากจะขอฝากนะคะ เข้ากลุ่มไปให้กำลังใจน้องเนสพรอำนาจเยอะๆด้วยนะคะ
จ้า
เอาบอกก็จังมือแต่งงานเถอะสู
เอา
โอ้ย มันก็งัดว่า
อาจารย์
ก็เป็นตัวเทียบเด้อมึง
ขอซิงเกิล หน้าฮักเนาะแหมตาฮักเนาะแหม อันจัก น้อยกันนะ
สูโสหยังกัน โอ้ย สุได้ยินหัวหน้าสั่งมาดิสุโสกันอยู่ดิ
เอาพระ ขึ้นมีพระมาเลยดนตรี โอ้ยเขาเป็น
ฮะ
ทีมบวชเขากระสือ
โอ้ยตกใจเบิดเนาะสัว
เห็นแตะหัวกันที่ท่วงรวดเนาะ
กูเห็นแตาหัวกูเอาพระมาที่ดนตรี
เห็นสุดขาวมาจิบ่ท่วงว่าเมสซี่บนบ่
อาจารย์ เมื่อกี้ตะโกนไปขอโทษด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเด็กใหม่เขาจะกลัวคือเขาไม่ชินไง
เขาย่านเจ้า
เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะลูกนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ นะอาจารย์นะอาจารย์
พอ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 แล้วพอพอพอ
เอา
อันนี้ เขาสีร้องอยู่ในกลุ่มปิดอยู่
โอ้
อันนี้คือหน่อยนึงแหละเป็นบ่เนี่ยไอ้อันนี้คือหน่อยนึงแหละเป็นบ่
โอ้
แอน
อันนี้เขาเรียกว่า sample
เขามาเสริมปืนอันนั้นเนี่ย
หยัง
คำสัญญาฟ้าหลังฝนนั่นแหน่
ว่าหนาคำแต่อยากฟังละหมด เล่น เล่นได้บ่เนาะอาจารย์ดนตรีเนาะ บ่เล่นโดนแล้วกาตาก็จะลืมว่าอันตึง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  ผู้จอบฟังอยู่เด้อเห็นว่ากระได
อย่าลืมเด้ออาจารย์
เออ
อันเขาตกลงกันบางเว้นนั่น
เออ
บ่แม่นทั้งแสดงทั้งสิได้ห้องบอกกันเด้อ
อาจารย์อาร์ตกันเศร้าก่อนเศร้าปันก่อนอาจารย์อาร์ตน่ะใจเย็น อาจารย์โดกับทีมฟ้อยไปก่อน ก็ได้เด้โด โอ้ยโดนี่
เป็นแม่บ้านถึงก็ถือตะฟ้อยแท้
อาจารย์นัดกับเศร้านัดเย็ดก่อนอาจารย์กันโอ้ยเนาะ เย็ดไหลโอ้แต่ละคนเนี่ยเนาะ มา
ความหักความหักความหัก
จากจานหัวหน้า
ฟ้ามืดเมฆฝนบ่โด ก็สา ฟ้าสดใสสว่างกำลังจะคืนมา อยากให้หาเขาตอนนี้ เป็นคือจังกับฟ้า อยากให้ฮักอายกับน้องลา คือฟ้ากับฝน เจ้าสิเข้าผ้าขวัญปอนไข่เป็นของผู้อื่น หาเขาที่เคยหวานชื่น คงจบเงาหน้ามน อยากหยุดเวลาเอาไว้ เพียงแค่เฮาสองคน ฟ้าสิลงดินลมบ่สน บ่ยอมให้หน้ามนไปเป็นของใคร หาเช่านี้ก่อนเข้าพิธีก่อนเขาสิป้อนไข่สัญญาสิพาหนีไกล ไปที่มีแค่เฮาสอง เบิดชีวิตอายสิ่งที่ต้องการนั้นคือน้องสิบ่ยอมให้เจ้าแต่งดองของเป็นของ ขนาด sample ซื่อๆก็ร้องถือเอาขึ้นเบื้องตอนเรียนอีหลีโหลด
น้องสิหนีไป ไปอยู่กับอายขอเพียงมีสองเฮาสิบ่ยอมไปเป็นของเขา สิบ่ยอมให้เขา ป้อนไข่ เบิดชีวิตน้อง นี้ ยก ให้อายคนที่สิเขาพาขวัญป้อนไข่ คืออาย
กดหัวใจรัว
สวัสดีพี่น้องในห้องส่งครับโอ้ยขอบคุณกำลังใจนะครับ ให้กับ บอสนกพงศกรกับน้องเนตรพรอำนาจครับมื้อนี้นะครับ sample เราให้ฟังซื่อๆอยากดูในรูปแบบของ
แมนค่ะ
The Musical คูลู่นั่งอัวมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งกันได้ครับ ในไลฟ์กลุ่มปิดของเราบัตร 128 บาทคร
ข่าวัฝากด้วยนะครับ
บ
มันมีหลาย ๆ เวอร์ชัน เพราะว่ามันเป็น The Musical นะครับที่นกพงศกรนะครับคิดเองทำเองขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เรื่องเล่ามันดูละมุนดูเข้มข้นขึ้นนะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นเวอร์ชันของน้องเนทพรอำนาจขอกำลังใจพี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับขอมาในกลุ่มปิดนะครับ
จ้า ครับ
มาพอกันในสำคัญมื้อนี้นะครับ
จ้า
ลิงแสมจากเมืองโกสุม
เออ
อยากขึ้นสลิงหลาย
อยากขึ้นสลิง
แม่นว่ามื้อนี้เขาติดข้านสลิงนะครับ
เออโอ้ยหนอ
แม่นเพิ่นก็เลยสิขึ้นเป็นนั่งโซ่เพ่งโซ่วง
เสี่ยวมัดจังใดเนาะบัดนี้เนาะ ฮะ
เป็นนั่งโซ่เพ่งโซ่วง
สิขึ้นไปโชว์จังสีหรือสิยุ่งสีเนาะนี่เนาะ
แม่สิเกิดไปแบบพี่ปิมเพชรประสนา
คือเธอ สิขึ้นโชว์แบบนี้หรือขึ้นโชว์อยู่หดอยู่สีเนาะ
เอาล่ะพี่น้องขอมาเบิ้งนะครับทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่กลุ่มปิดแล้วนะครับขอบพระคุณพี่น้องบัตรทุกใบใจทุกดวงครับ
ครับ
พี่น้องกดลิงก์ด้านล่าง อาจารย์โต้งครับ ทีมงานเทิร์นชาแนลนะครับ